ออกรถกับซูซูกิวันนี้ พบกับดีลพิเศษ Suzuki Swift Double Deal ดีลแรกเข้า Suzuki Worry Free Program เจ็ด ปี เจ็ด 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 แรก ฟรี Maintenance เจ็ดที่ สอง ฟรี Warranty และ เจ็ด สุดท้าย Slide On ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรีทุกอย่าง เจ็ด ปี ดีลที่ สอง Suzuki จะช่วยผ่อนคนละครึ่ง หนึ่ง ปีเต็ม สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศไทย
ดิฟ ซี บี ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัดจากกัญชงหรือ ซี บี ดี ไม่ใช่สารเสพติดนะครับ แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของร่างกายได้อย่างดีนะครับ ซึ่ง Dip ซี บี ดี เนี่ยผลิตในโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มาตรฐานเดียวกับโรงงานผลิตยาในระดับสากลเลยนะครับ และมีอย.ถูกต้องปลอดภัยแน่นอนนะครับ หนึ่งเซตเนี่ยประกอบไปด้วย ซี บี ดี Oil นะครับ ซึ่งใช้ได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยรวมไม่ให้เราเครียด แล้วก็ยังมี ซี บี ดี Gummy สามสีนะครับ สีม่วงเนี่ยช่วยให้หลับลึกหลับสบายนะครับ ตื่นมาสดชื่น ส่วนสีแดงเนี่ยเสริมพลังเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับ พร้อมลุยงานทั้งวัน ส่วนสีเขียวเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดกินได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับ ที่ แอท ดี ไอ ไอ พี ไอ เอส โอ เอ็น นะครับ หรือคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไข่กูมิ่งนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีนวัตกรรม SafeTech ทำให้ใบมีดจะไม่สัมผัสกับเนื้อเราโดยตรง ซึ่งปลอดภัยมากๆ ทำให้เราไม่แพ้ไม่คัน แล้วก็เวลาขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นตอด้วยช่วงนี้อากาศอับชื้นแล้วนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อน การรักษาความสะอาดของน้องชายเนี่ยสำคัญมากๆ ก็ซื้อได้ในลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยครับ
แมนยูแล้วกันนะครับ ตลาดซื้อขายที่เหมือนจะเร็วได้คุณค่าแต่ก็ช้าอีกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวใกล้จะ pre-season แล้วใช่ไหมครับ เอ็มบูโมก็โดนปฏิเสธข้อเสนอรอบสอง ห้าสิบห้า บวก เจ็ดจุดห้า รวมเป็น หกสิบสองเนี่ย หกสิบสามเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ โดนปฏิเสธไปแล้ว แล้วก็กองหน้าก็ยังคาราคาซังอยู่ แล้วก็มีข่าวโอเล่วัตกิน ซึ่งโอเคแหละ มันก็เป็นข่าวอยู่นั่นแหละ แต่ส่วนตัวพี่เม้งมองไงบ้างครับกับโอเล่วัตกินกับแมนยูคิดว่าเหมาะสมกันไหม แล้วเข้ามาจะช่วยได้ไหมครับ
อืมคือวัตกินส์เนี่ยเราคงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากเพราะเราเห็นกันทุกสัปดาห์เห็นมาหลายปีแล้วถ้าจะติดเนี่ยผมติดเรื่องอายุการใช้งานธันวาคมเนี่ยเขาจะอายุสามสิบถ้าคุณต้องจ่ายแพงเนี่ยผมว่าไม่คุ้มนะเรามองอนาคตดีกว่าถ้าเรามองในแง่ของอนาคตด้วยแต่ถ้าเรามองในแง่ของเหตุผลด้านฟุตบอลเนี่ยถ้าคุณไม่ได้จริงๆนะไม่ได้เยเคเลสไม่ได้โอซิเมนไม่ได้เอกิติเก้เนี่ยสุดท้ายแล้วคุณไม่มีตัวเลือกแล้วนะวัตกินส์ก็โอเคแต่คุณอย่าจ่ายแพงแค่นั้นเอง
แล้วด้วยสไตล์อย่างวัตกินนะครับ กับระบบของอโมริมอ่ะ สามสี่สามเนี่ย สามสี่สองหนึ่งเนี่ย คิดว่า ตอบโจทย์ไหมครับ
คือวัตกินส์เนี่ยมันพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วตรงนี้ผมว่าสำคัญถ้าเราตัดเรื่องอายุแล้วก็อนาคตไปเนี่ยถ้าเรามองว่าเอาวัตกินส์มาใช้งานเนี่ยผมว่าภายในปีสองปีนี้มันจะช่วยได้เพราะว่าประสบการณ์มันมีมันมีผลเยอะนะนักบอลที่ประสบการณ์สูงแล้ว ผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมาโชกโชนแบบนี้เล่นไปมันจะปรับตัวไปเล่นไปคิดไปมันจะสามารถปรับตัวได้เร็วกว่าอย่างฮอยลุนอายุยี่สิบไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาก่อนมันใช้เวลาเยอะแล้วก็บวกกับด้วยคุณภาพเขาไม่ได้ดีมากอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าซื้อใครไม่ได้เลยกรณีนี้นะสำหรับผมนะแล้วเอาวัตกินส์มาผมผมว่าโอเคแต่ถ้าเกิดคุณเอาวัตกินส์มาตั้งหลักตั้งลำเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้วแต่ทางที่ที่ดีจริงๆสำหรับผมอ่ะคุณควรจะมองศูนย์หน้าที่คุณจะใช้งานระยะยาวเพราะว่าปีสองปีอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณก็มาเปลี่ยนอีกการเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ย คุณต้องเสียเงินนะ สองสไตล์ถ้าไม่เหมือนกันคุณต้องมาปรับอีกพอลงลึกรายละเอียดแล้วมันค่อนข้างเยอะมันไม่ใช่ว่าตัวไหนยิงคมตัวไหนดีก็เอามาเลยนะผมว่ามันมันต้องมองถึงอนาคตด้วยนี่แหละมันจะเป็นบทพิสูจน์นะว่าสุดท้ายถ้าแมนยูเลือกซื้อศูนย์หน้าตัวไหนเข้ามาคุณจะเห็นทิศทางข้างหน้าเลยว่าเออมันเป็นยังไงถ้าเขาเลือกวัตกินส์แสดงว่าอีกปีสองปีมึงต้องขยับอีกแล้ว
แต่ถ้ามองในมุมว่ายังไงก็ต้องกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เพื่อกู้สถานการณ์ทีมอ่ะมันก็มีสิทธิ์ไหมครับที่จะเป็นวัตกินเพื่อชั่วคราวไปก่อนสองปีนี้
อ่าเป็นไม่ได้คือเราเคยคุยกันแล้วไงว่าฮอยลุนเนี่ยไม่สามารถที่จะมาเป็นตัวหลักยืนยาวในซีซั่นหน้าได้แมนยูต้องหาตัวที่มีประสบการณ์พร้อมเล่นพร้อมยิงมาที่ข่าววงในบอกว่ามีสองแบบไงซื้อตัวที่พร้อมเลยกับตัวที่มีแววที่พัฒนาได้เร็วมีสองแบบเขาจะเลือกแบบไหนผมถึงบอกว่าถ้าเขาจิ้มเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะรู้เลยไงถ้าเขาจิ้มวัตกินส์เนี่ยแสดงว่าเขาเอาเลยปีสองปีนี้
และถ้าให้พี่เม้งอ่านใจอ่านทิศทางบอร์ดครับคิดว่าเขามองแบบไหนระหว่างซื้อตัวอนาคตมาใช้ยาวๆกับเฮ้ยต้องไปแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ก่อนว่าเอาตัวใช้งานเลยก่อนในสถานการณ์แบบนี้ครับ
คือ ผมว่าเขามองหมดแหละมองหมดแต่ทีเนี้ยมีจุดหนึ่งที่เขาเขาเลือกยากก็คือเรื่องค่าตัวผมว่าตัวที่เป็นข่าวเนี่ยอย่างเยเคเลสเนี่ยเขาอยากได้แต่พอสปอร์ติ้งลิสบอนแม่งเข้มเหลือเกินตั้งราคาไม่ให้ต่อเลยเจ้าของทีมประธานสโมสรมันก็เดือดมันก็เลยยากพอยากปุ๊บโอซิเมนก็ค่าจ้างแพงอีกเอกิติเก้ก็ร้อยล้านยูโรหรือแปด
ค่าตัวแพง
แปดสิบห้าล้านปอนด์มันก็แพงอีกมันก็เลยมีเงื่อนไขอย่างอื่นเข้ามาด้วยผมเข้าใจนะว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาหมดเลยตัวที่อยากได้ก็ไม่ได้ว่าจะซื้อได้ง่ายเนี่ยแม้กระทั่งเอมบูโมที่เรามองว่าเย็นๆเลยสบายๆเลยเนี่ยยังเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นศูนย์หน้าเนี่ยยิ่งเขารู้ว่าแมนยูอยากได้ศูนย์หน้าด้วยนะไม่มีทางซื้อได้ถูกเลยแม้กระทั่งวัตกินส์ด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีทางอยู่ทางหนึ่งผมคิดไว้ก็คือถ้าคุณอยากได้วัตกินส์แล้วคุณปล่อยแรดฟอร์ดไม่ได้เนี่ยแล้วถ้าคุณเสนอไปเนี่ยถ้าวิลล่าเขาเอานะคุณรีบเลยนะเพราะแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นตัวที่ปล่อยยากที่สุดณตอนนี้เลยนะด้วยค่าจ้างด้วยค่าตัวเนี่ยมันแพงเพราะฉะนั้นถ้าวิลล่ามาเอี่ยวแบบไอ้เอาแรดฟอร์ดไม่ได้ถูกๆหน่อยหรืออะไรเนี่ยคุณควรรีบเลยเพราะว่าไม่งั้นคุณปล่อยไม่ได้มันหาทีมมาเอาไปรับช่วงไปไม่มีนะ
ตลาด ก็คือเอาแรดฟอร์ดไปเป็นส่วนลดค่าตัววัตกินเงี้ยครับ
<laughs> ใช่แล้ววัตกินวัตกินคุณเอามาเล่นเนี่ยปีสองปีคุณต้องมองอนาคตแล้วซีซั่นหน้าคุณต้องหาตัวใหม่แล้วตอนนี้ตอนนี้ต้องแก้ปัญหา ตัวอื่นที่มันออกไม่ได้ด้วยตัวไหนที่มันมีเอี่ยวแล้วมันทำให้ขายออกเนี่ยคุณต้องรีบเลยอย่างแรชฟอร์ดเนี่ยเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยมันไม่มีใครมาเอาแล้วล่ะบาร์เซโลนามันก็โอ้โหใครจะมาจ่ายค่าจ้างขนาดนี้ทีมอื่นก็ไม่มีแล้วมีวิลล่าเนี่ยเพราะว่าเขาเคยเอาไปไงถ้าเกิดว่าเสนอให้เขาไม่ได้แพงมากไม่อะไรเนี่ยสลับตัวเนี่ยผมผมว่ารีบเลยนะควรจะรีบเลย
อ่ะพอมองไปที่สถานการณ์วิลล่าตอนนี้เขาก็เหมือนจะมีปัญหาการเงิน พี เอส อาร์ อยู่ แล้วก็มาคาแรชฟอร์ดก็คือมันดูยากนะ แต่มันก็ดูอ่อยแต่บาร์เซโลนาอยากไปแต่บาร์เซโลนาพี่เมงคิดว่าสุดท้ายมันจะจบยังไงครับ มันจะมีสิทธิ์จะเป็นแบบที่เราคาดคะเนกันไหม ก็คืออ่าวัตกินเอาแรชฟอร์ดมาเป็นส่วนลด วิลล่าก็รับจบไปแรชฟอร์ดก็รู้สึกว่าไปบาร์เซโลนายากและเปลี่ยนใจดีกว่าอะไรเงี้ย
คือแรชฟอร์ดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยผมยังเชื่อว่ามีทีมเอาไปแต่แมนยูจะเสียเปรียบเยอะเรื่องข้อนี้คุณไม่ต้องไปกังวลเลยแมนยูเนี่ยเพราะว่าคุณทำสัญญาคุณซื้อนักบอลคุณเสียเปรียบมาโดยตลอดตอนนี้คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แรชฟอร์ดเนี่ยมันคือตัวท้ายๆแล้วถ้าคุณจบเซตนี้นะแรชฟอร์ดซานโชอันโตนี่กาเซมิโร่หมดชุดนี้ไปแล้วเนี่ยสโมสรแม่งจะเพดานค่าจ้างแม่งจะลดฮวบเลยถ้ามันถึงจุดจริงๆคุณต้องยอมมันขาดทุนอยู่แล้วล่ะคุณต้องยอมเพราะคุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่ตั้งเพดานค่าจ้างขึ้นมาใหม่มันยังไงก็ต้องยอมเจ็บอ่ะไม่งั้นมันไม่จบถ้าคุณจะเอาค่าตัวที่คุณต้องการแล้วให้เขาจ่ายค่าจ้างครึ่งนึงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีทีมไหนเอาหรอกครับเขาเขาไม่เขาไม่เอาหรอกครับหนึ่งเขาไม่ต้องการจ่ายเยอะทั้งค่าจ้างค่าเหนื่อยกับนักบอลที่ไม่ได้อยู่ในช่วง top form อันนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องยอมเจ็บตัว
ไหนๆก็พูดถึงแมนยูแล้วครับ สถานการณ์เอมบูโมพี่เมงคิดว่าไงครับ การยื้อกันแบบเนี้ยเอมบูโมเนี่ยสัญญาหนึ่งบวกหนึ่งซึ่งยังไงเบรนท์ฟอร์ดมันก็ต้องใช้ option อยู่แล้วให้มันกลายเป็นสองถูกไหมครับแต่เอมบูโมอยากมาแมนยูทีมเดียวไม่อยากไปทีมอื่น
อืม
พอมันยื้อกันแบบนี้แล้วเบรนท์ฟอร์ดไม่ไม่โอเคกับ bid รอบสองที่แมนยูยื่นไปคือรวมทุกอย่าง หกสิบสองจุดห้า เงี้ยคิดว่ามันจะขยับไปถึงจุดไหนครับที่เขาถึงจะพอใจ
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเขาเขาจะต่อรองในในขั้นที่มันจะต้องอยู่ในระดับอ่ะอย่างคุณซื้อคุณย่ามาประมาณนี้ราคานี้ถ้าคุณเทียบบัญญัติไตรยางเนี่ยสองคนนี้คือตัวท็อปของพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วทั้งจำนวนประตูและแอสซิสต์เนี่ยเขาไม่เขาไม่อยากได้ในราคาที่ต่ำกว่าแน่นอนผมผมเชื่อแบบนั้นที่เขาต่อรองเยอะเขาอยากได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรื่องปกตินะถ้าเขารีบขายเนี่ยแสดงว่า เขาเขาไม่สบายแล้วเพราะว่าเขารู้ว่าแมนยูอยากได้ เขารองใจแมนยูแล้วที่สำคัญมันไม่มีคู่แข่งมันไม่มีคู่แข่งด้วยเนี่ยแมนยูจะเอาก็ต้องรีบหน่อยนะอืมต้องรีบเอาหน่อย
มันจะไปถึงเจ็ดสิบไหมครับพี่
เป็นไปได้หมดอ่ะเป็นไปได้หมดมีโอกาสเหมือนกันตรงฮอยลุนยังถึงเจ็ดสิบเลย
เอาอาจจะเจ็บและจำหรือเปล่า
เบรนท์ฟอร์ดเขาไม่เดือดร้อนเพราะเขารู้ว่าเก็บไว้เนี่ยเอมบูโมก็ยังมีประโยชน์ถ้าขายได้ราคาที่ถูกใจถึงขายเขาไม่เดือดร้อนนะผมมองว่าเขาไม่เดือดร้อน
อ่ะ โอเคแล้วในมุมพี่เมงคิดว่าแมนยูอ่ะถ้าจะแก้เรื่องแบบเจอโขกสับอย่างเงี้ยกับกับเอมบูโมที่เหมาะสมอ่ะควรจะยอมเบรนท์ฟอร์ดอยู่ประมาณไหนครับแบบไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเบรนท์ฟอร์ดเรียกเกินไปแล้วแบบไหนที่คิดว่ามันเหมาะสมแล้วที่ควรจะจ่ายแล้วถ้ามันมากกว่านี้ต้อง move on แล้วในมุมมองพี่เม้งนะครับ
ผมว่าห้าสิบห้า
ตัวเลขจะประมาณเท่าไหร่
ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ที่แมนยูยื่นไปทีแรกอ่ะผมว่าโอเคแล้วสมเหตุสมผลละห้าสิบห้า
อืม
ล้านปอนด์เนี่ยผมว่าไม่ไม่ได้ถูกเลยนะแพงเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าก็นี่แหละหนึ่งเขากำลัง
อืม
top form ไง คุณซื้อนักบอลตอน top form เนี่ยราคามันสูงแน่แล้วมันเป็นตัว top ของพรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะจะซื้อในราคาที่ต่ำเป็นไปไม่ได้เลยคุณดูอย่างกองหลังเอเวอร์ตันน่ะแบรนด์เวดน่ะ
อืม
เจอราร์ดแบรนด์เวดน่ะเจ็ดสิบล้านปอนด์มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เลยกับคุณภาพกับความสามารถเนี่ยผมดูไงก็ไม่ถึง แต่มันเป็นจังหวะที่มันเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆคุณลองดูราคาค่าตัวตอนนี้ดิตกลงมาครึ่งนึงอ่ะมีคนซื้อหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักบอลตอน top form เนี่ยมันขายได้ครับมันขายได้เบรนท์ฟอร์ดเขารู้ดีครับ คุณลองมาขายแบรนด์เวดตอนนี้เจ็ดสิบล้านปอนด์ดิโหเขาเดินหนีเลยครับมันมันมันเป็นแบบนี้จริงๆ
พอเราพูดถึงสถานการณ์กองหน้านะครับ ตามข่าวคือแมนยูจะสนใจวัตกินก็ต่อเมื่อขายฮอยลุนได้ ทีนี้ทีมที่สนใจฮอยลุนตามข่าวก็มีอินเตอร์ใช่ไหมแต่อินเตอร์เพิ่งได้อังเก้โยฮันบอนนี่ไปนะครับ ซึ่งเขาก็คงจะไม่น่าจะเอากองหน้าเพิ่มแล้ว ได้ไปถูกด้วย ยี่สิบห้า ล้านยูโรเอง ส่วนตัวพี่เม้งมองว่าฮอยลุนอ่ะสุดท้ายจะปล่อยได้ไหมครับ มันดูแบบยากเหลือเกิน
ฮอยลุนน่ะถ้าขายจริงๆขายได้แต่ก็เหมือนเหมือนรายอื่นนะคือ คุณจะไปเอาค่าตัวสูงๆเลยเนี่ยตามที่คุณอยากได้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกขายได้ฮอยลุนเนี่ยอายุน้อยในอิตาลีเนี่ยเขารออยู่แต่เขาไม่สู้ราคาถ้าคุณขายราคาแพงเขาก็ไม่เอาเพราะว่าเขาก็มีทางเลือกอื่นอิตาลีเขาไม่ได้มีตังค์แล้วเขาเลือกเขารู้จักเลือกแต่ถ้าคุณขายราคาที่เขาจ่ายได้เขาซื้ออยู่แล้ว
ก็คือสรุปต้องลดแลกแจกแถมถึงจะปล่อยได้
ใช่คุณต้องขายในราคายุติธรรมอ่ะฟอร์มแบบนี้ไม่ได้อยู่ใน top form ขายตามราคาเหมือนคุณคุณซื้อรถมารถมือสองอ่ะคุณจะขายในราคาเท่าเดิมอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะถึงแม้นักบอลมันจะอายุเพิ่งจะยี่สิบอ่ะ แต่ฟอร์มปัจจุบันมันมันไม่ใช่ไงยังไงคุณก็ต้องขายได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมเยอะเลยถ้ามันอยู่ในช่วง top form อ่ะแล้วมีคนอยากได้เนี่ยเจ็ดสิบล้านปอนด์คุณก็ขายได้ถ้าสมมติซีซั่นที่แล้วฮอยลุนยิงยี่สิบกว่าลูกเล่นได้ดีแบบอ่าคุณย่าเล่นได้ดีแบบเอ็มบูโมเนี่ยเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยคุณตั้งได้ถ้าเขามีตังค์เขาอยากได้เขาก็ไปซื้อไปแต่ถ้าคุณเล่นแบบนี้เนี่ยตั้งมาราคาไหนก็โดนต่อ
แต่แมนแมนยูก็อยากได้สี่สิบล้านด้วยดิมันก็ยากนะสี่สิบล้านสำหรับอิตาลีเนี่ย
ยาก
สี่สิบล้านปอนด์นี่มันประมาณหกสิบล้านยูโรนี่เขาซื้อตัวท็อปได้เลยนะ
โอ้โห ใช่หกสิบล้านยูโรอ่ะเขาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเขาไปบริหารสโมสรเขาเอาไปไปยืมนักบอลอ่ายืมนักบอลหรือเขาไปเซ็นสัญญานักบอลที่หมดสัญญา free agent ดีกว่าเออหรือไปมองม้าแก่ดีกว่าเขาไม่มาจ่ายหกสิบล้านยูโรเพื่อซื้อนักบอลคนเดียวอ่ะผมว่ายุคนี้อิตาลีเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้น
พูดถึงขาออกนะครับสถานการณ์ก็ยังดูยากอยู่แจดอนซานโชซึ่งตอนแรกเหมือนจะตกลงกับเฟเนบาเช่ได้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ยัง คาราคาซังอยู่สุดท้ายพี่เม้งมองไงกับเคสซานโชครับ
ไม่แตกต่างกันครับซานโชก็เหมือนกันพวกนี้เขารอรอต่อรองราคาอย่างเดียวคนที่เขาจะรับช่วงไป แมนยูตอนนี้ต้องไป ไปพิจารณาแล้วว่าอันโตนี่ซานโชแรชฟอร์ดคุณจะเอายังไงกับเขาถ้าคุณปล่อยแน่ๆเนี่ยอ่ะคุณต้องหาทางออกแล้ว ยอมเจ็บตัวทางไหน อืมเพราะว่าหนทางที่สามตัวนี้จะกลับมาใส่เสื้อแมนยูเล่นอีกเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้ในทางทฤษฎียังเป็นไปได้เพราะเขาเป็นนักบอลอยู่ในสัญญาแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยแฟนแมนยูรู้ดีว่ามันไม่เกิดขึ้น
อ่า อืม
พอไม่เกิดขึ้นคุณก็ต้องตัดสินใจให้ขาดเลยว่าแล้วจะเอายังไงกับสามคนนี้อย่าให้ยืดเยื้อรีบตัดสินใจเพราะ ถ้าคุณปล่อยได้เร็วปุ๊บเนี่ยสล็อตในทีมมันว่างแล้วอะไรว่างคุณจะขยับได้อีกคุณจะเดินต่อเดินหน้าได้ทีนี้มันขยับไม่ได้เพราะปล่อยไม่ได้และที่ปล่อยไม่ได้ก็เพราะเรื่องปัญหานี้แหละแมนยูก็อึดอัดใจอ่ะเครียดอ่ะเพราะว่าจะเอาแบบว่าลดแลกแจกแถมเลยมันก็ยังไงอยู่
อ่า ต่อให้ลดก็เจอค่าเหนื่อยทีมอื่นเขาก็ไม่ไหวอยู่ดีอ่ะ
ใช่ถูกต้องมันเป็นความผิดพลาดของพวกคุณมาตั้งแต่ในอดีตอยู่แล้วตอนนี้คือผู้ภาษาราชการก็เรียกว่าใช้กรรมอยู่เออรับกรรมไป
ชดใช้กรรม สุดท้ายพี่เม้งบอกว่ามันจะจบแบบปล่อยยืมไปเรื่อยๆช่วยแชร์ค่าเหนื่อยไปเรื่อยๆจนหมดสัญญาไหมครับ
อืมมีโอกาสเป็นแบบนั้น
นะครับดูแล้วก็ยังน่าปวดหัวทีเนี้ยพี่เม้งเคยพูดไว้ว่าอยากจะตัดเกรดไอ้เจสันวิลค็อกหรือเซอร์จิมในปีนี้คือคุณต้องซื้อตัวให้เร็วแล้วได้ตัวผู้เล่นระดับหนึ่งก่อนที่จะเป็น pre-season อันนี้ใกล้จะเข้าแคมป์มาแล้วนะครับวันที่เจ็ดใช่ไหมซึ่งยังได้คุณย่ามาตัวเดียวส่วนตัวพี่เม้งมองยังไงครับกับการเดินเกมในระยะเวลาแบบเนี้ย
คือเราไม่ต้องไปพิจารณาเลยนะว่าก็มันขายไม่ออกก็มันค่าจ้างแพงค่าตัวสูงเราไม่ต้องมองตรงนี้เรามองแค่การบริหารจัดการเนี่ยบอกเลยว่าแค่นี้คุณก็ล้มเหลวแล้วถูกไหมส่วนปัญหาเนี่ยผมถามว่าคุณไม่รู้มาก่อนเหรอ คุณรู้ล่วงหน้าอย่างน้อยอ่ะตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วบางรายเนี่ยคุณรู้ล่วงหน้าเป็นปีเอาตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุณก็รู้ล่วงหน้าแล้วว่าไอ้สามตัวเนี้ยมีปัญหาแล้วจะทำยังไงดีวะคุณต้องคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไม่ใช่มาคิดตอนจบเนี่ยก็ผมก็บอกแล้วว่าแมนยูเนี่ยแม่งเป็นทีมที่ทำงานเนี่ยวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปี มันไม่ได้มองอนาคตไว้ไง มันไม่รู้ได้ยังไงว่าสามคนเนี้ยเดี๋ยวจบซีซั่นจะมีปัญหามันต้องรู้แฟนบอลยังรู้เลยพูดง่ายๆคือคุณต้องเคลียร์ให้ขาดตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่นแล้วเฮ้ยตกลงไม่เอานะเว้ยไม่เอาแล้วทำไงไปต่อติดซีซั่นปุ๊บมึงเดินเรื่องจัดการเลยหลังไมค์ไปตั้งแต่มกราแล้วว่าเฮ้ยใครอยากได้แรชฟอร์ดใครอะไรเนี่ยหรือไปคุยเลยนะตัวแทนซานโชตัวแทนแรชฟอร์ดตัวนี้คุยให้เรียบร้อยพอปิดซีซั่นปุ๊บมึงรีบจัดการไปเคลียร์ออกปุ๊บอ่ะอยากได้ใครเข้าใหม่ปุ๊บบางคนบอกพูดเหมือนง่ายเอาใช่ดิมึงต้องง่ายแบบนี้ บริหารจัดการฟุตบอลเนี่ยมึงจะมาทำตอนจบซีซั่นแล้วก็จะได้ดั่งใจเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันจะต้องทำมาก่อนล่วงหน้าปฏิทินกีฬาผมก็บอกแล้วว่าเขาออกมาล่วงหน้าแล้วเข้าแคมป์ pre-season เนี่ยต้นต้นเดือนกรกฎาคมวันที่สอง สาม สี่ ห้ากันแล้วแต่ทุกทีมก็เป็นอย่างนี้หมดทุกๆปีเป็นแบบนี้หมดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกออกสตาร์ทกลางเดือนสิงหาทุกๆปีก็เป็นแบบนี้หมด ถูกไหมมันมีแต่สโมสรแมนยูเนี่ยแหละที่มึงรู้ปฏิทินรู้อะไรทุกอย่างแต่มึงก็ยังทำอะไรกันแบบที่เห็นเนี่ย มันไม่มีทางทันอยู่แล้ววันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ยแค่จะเซ็นเอ็มบูโมคนเดียวมึงจะทันหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลยแล้วมึงยังไม่ได้ปล่อยไอ้สามตัวนี้เลยนะกาเซมิโร่เอาไงอ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะใช่ไหมแล้วตัวใหม่ศูนย์หน้ามึงจะเป็นใครก็ยังไม่รู้แล้วมึงต้องซื้ออีกนะ
อืม
ต้องซื้อกองกลางมึงจะซื้อวิงแบ็กมึงจะซื้ออะไรอีกเนี่ยมันไม่มีทางทันอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยผมคิดในแง่แง่ร้ายคือแม่งเดี๋ยวเปิดฤดูกาลก็สี่ห้านัดแรกก็ pre-season ไป
ประตูอีกยังไม่รู้ว่าไงด้วย
ใช่ไงเนี่ย
ข่าวมาเพียบ
โอนาน่าเนี่ยเล่นไปสักพักอโมริมมึงไม่เห็นเหรอมึงก็ต้องเห็นเอาก็ต้องคุยกันจะเอาไงจะให้มันเป็นมือหนึ่งไหมหรือหรือจะเปลี่ยนเลยข่าววงในยังบอกจะซื้อโอนาน่าอยู่เดี๋ยวซื้อโกอีกตัวหนึ่งเอามาเบียดแย่งหรืออะไรเห็นไหม ถ้าเป็นไปตามข่าววงในจริงอ่ะโอ้โหมึงหนักแล้วเนี่ยอาการมึงหนักแล้ว เอาให้แน่เอาให้คือสรุปสั้นๆว่านักบอลทุกตัวของแมนยูที่มีอยู่เนี่ยมึงต้องเคลียร์ให้ขาดว่าตัวไหนเอาตัวไหนไม่เอาจากนั้นก็ ดำเนินการไป เอ่อเสียเปรียบก็ต้องยอมก็มันไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมอ่ะ ถูกไหมมึงจะเก็บไว้ทำไมเนี่ยทุกๆปีเนี่ยนะไอ้นักบอลที่ไม่ตรงสเปคไม่อยู่ในแผนเจ็บด้วยอะไรเนี่ยมันเก็บเอาไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วตอนปล่อยไปไงมันปล่อยไม่ได้ใครจะมาเอาอ่ะฟอร์มตกบาดเจ็บเรื่องเยอะค่าจ้างแพง ค่าตัวสูงใครเขาจะมาเอามันเป็นปัญหาทุกปีนะลองนึกดูดีๆดิเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็มาจากการมึงเลือกเฟ้นทรัพยากรนักบอลที่ผิดมาไง
แล้วจริงๆนอกจากโอนาน่าบายินดีก็ยังเคลียร์ไม่ได้ด้วยนะเพราะบายินดีเขาอยากย้ายใช่ไหมเพราะว่าอยากเล่นบอลโลกนะครับอันนี้ก็ยังออกไม่ได้อีกมันก็เลยประตูใหม่หรืออะไรก็ยังดูช้าอยู่สรุปตอนนี้ก็ก็ยังรู้สึกว่ายังช้าอยู่ใช่ไหม
ช้าช้าเยอะเลยคือไอ้ปัญหาเนี่ยที่มันมันคาราคาซังทุกวันเป็นข่าวรายวันเนี่ยเอ๊ะแรชฟอร์ดจะไปไหนค่าจะลดค่าจ้างไหมจะให้ยืมไหมอันโตนี่เบติสเตียงไอ้ปัญหาพวกนี้มึงต้องคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วมึงต้องคุยมาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่มกราคมเอาง่ายๆเนี่ยเออ
แมนยู
มันต้องรู้อนาคตกันหมดแล้ว อย่างน้อยก็ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเอ้ย ไม่อยู่ต่อนะ จะเอาไงก็ว่ามานักบอลรู้ตัวปุ๊บอ่ะเอเย่นมึงเตรียมมองหาสโมสรใหม่เลยจะไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันคาราคาซังมาถึงตรงเนี้ยทีเนี้ย ก็กลับไปเป็นสภาพเดิมนะผมเชื่อเลยนะเดี๋ยวพอออกสตาร์ทปุ๊บได้นักบอลมาไม่ทัน pre-season ได้มาสองตัวอ่ะให้เอมโบโมเอมบูโมอีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็ออกสตาร์ทแล้วแล้วก็มาซื้ออีกสักตัวสองตัวตอนลงอ่า season เปิดพอเล่นไปสักพัก ตัวไม่พร้อมนักบอลไม่พร้อมมันก็เลยเกิดปัญหาพวกนู้นนี่นั่นแม่งเหมือนเดิมทุกปี ไอ้คำว่าไม่พร้อมเนี่ยมึงเลิกพูดได้แล้วเพราะอะไร ก็กลับไปที่ปฏิทินทุกอย่างเนี่ยเขาระบุมาหมดแล้วทุกอย่างชัดเจนหมดเลยมึงมีหน้าที่ปฏิบัติตามแล้วก็เคลียร์เคลียร์ตัวเองให้ขาดอ่ะถูกว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่แมนยูนะปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่นักบอลนะในเมื่อนักบอลไปไม่ได้ไอ้หลังบ้านเนี่ยบอร์ดบริหารมึงต้องเคลียร์ปัญหา ถูกไหมเพราะมึงเป็นคนซื้อมันมาจะด้วยบอร์ดบริหารกับหลังบ้านหรือตัวโค้ชอะไรก็ตามเนี่ยบอร์ดบริหารมึงต้องรีบเคลียร์ให้ขาดไง
แต่พอพี่เหม่งพูดนี่มันก็จริงนะ เมื่อกี้ตอนผมเงียบๆไปผมระลึกชาติอยู่นะครับ แมนยูแต่ละฤดูกาลเนี่ยตัวใหม่แม่งไม่เคยได้ลงแบบ เต็มสูบได้ตั้งแต่นัดแรกทุกฤดูกาลเลยนะ จะต้องแบบมาไปปลายไปปลายก่อนเปิดฤดูกาลหรือไม่ก็มาตอนเปิดไปแล้ว แล้วก็ต้องเรียกความฟิตอีก สองสาม อาทิตย์ บางคนเป็นเดือนหรือไม่เจ็บติดมาอะไรเงี้ย เป็นทุกฤดูกาลจริงๆนะ ถ้าเราย้อนกลับไปเอาแค่ฤดูกาลแล้วอูกาเต้กว่าจะได้เล่นน่ะเทนฮากแม่งจะโดนไล่ออกไปแล้วเพิ่งได้เล่นนัดเดียวเองเออหรือก่อนหน้านั้นน่ะมันมันก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ ไอตอนยุคเทนฮากไอแอนโทนีมาก็คือเปิดฤดูกาลไปแล้วใช่ไหมคาเซมิโร่มาคือ เปิดฤดูกาลไปแล้วเพราะว่าไอ้นัดแรกไปเจอถล่มมานัดแรกนัดสองเจอถล่มเจอไบรตันถล่มเจอเบรนท์ฟอร์ดถล่มแล้วก็เลยต้องไปซื้อคาเซมิโร่แล้วกว่าจะได้เล่นก็ต้องใช้แม็กโทไปพักใหญ่ๆเลยคือทำไมมันมันเจ็บไม่จำอะครับพี่เม้งทั้งที่จริงๆก็เปลี่ยนผู้บริหารแล้วอ่ะอันนี้คือคำถาม
มันหมูไงผมพูดมาหลายปีแล้วมันหมู มันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละหมูทำอะไรก็อร่อยนะ เปลี่ยนผู้บริหารเนี่ยแต่วิธีการมันยังเหมือนเดิมเข้าใจป่ะที่มันผ่านมาเนี่ยมันเอาคนในบ้านมาทำเปลี่ยนแค่หน้าทำเป็นใส่โครงสร้างใส่ขาไก่มาไอ้ใช่ไปดูรายชื่อก็เด็กในบ้านมึงทั้งนั้นเลยเนี่ยทั้งไอ้เมอร์เทอร์ไอ้เฟชเชอร์ไอ้อะไรของมึงเนี่ยก็เด็กในบ้านมึงทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
พยายามจะทำให้เป็นเป็นสากลทีนี้พอมึงเปลี่ยนเป็นกลุ่มเซอร์จิ๋มปุ๊บ กลุ่มเซอร์จิ๋มก็เป็นนอมินีให้อีกที่ผมกลัวเนี่ยคือมันเป็นแบบนี้ ถามว่าไอ้ซื้อหุ้นประมาณเนี้ย ซื้อมาส่วนหนึ่งแล้วขายให้ไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยมันไม่ได้มีมีส่วนในการตัดสินใจเลย นักข่าวยื่นไมค์สัมภาษณ์แม่งบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจไอ้เซอร์จิมแม่งบอกเลย ตอนที่ยังไงกับเอริกเทนฮากอ๋อ อยู่ที่ข้างบนด้วยเพราะนั้นมึงไม่ไม่มีไม่ได้มี power อะไรเลยสุดท้ายมึงก็ต้องรอคนเคาะซึ่งแม่งก็คือไอ้โจเกลเซอร์ไม่ต่างกันเพราะทีมงานมึงมามึงเอาใครเข้ามาเจสันวิลค็อกโอมาเบเลด้าอ่าไอ้มือขวามึงเซอร์เดฟเบลฟอร์ดอะไรเนี่ยมันก็คือทีมงานมือขวาหรือคนในบ้านของกลุ่มเซอร์จิ๋มอีกทีเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นถ้ามันเซอร์จิ๋มมึงเป็นแฟนพันธุ์แท้แต่มึงไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยแล้วมึงเอาคนในบ้านมามันก็ไม่แตกต่างจากบ้านเกลเซอร์ถูกไหม สุดท้าย
อืม
คุณก็ไปเอาคนคุ้นเคยก็คือไอเบลาด้า วิลค็อกซ์
อืม
คุณอาจจะเคยมีประสบการณ์กับแมนซิตี้แต่ว่ามันเป็นแมนซิตี้ในช่วงที่ไม่ได้ peak ลองลองนึกดูดีๆดิลองนึกดูดีๆมันเป็นแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยพอหลายๆอย่างมันเริ่มเดินเดินเครื่องแล้วเนี่ยอย่างซีซั่นที่ผ่านมา ชุดของมึงเดินเครื่องปุ๊บเนี่ยมันก็พลาดตั้งแต่ แต่งตัวออกจากบ้านปุ๊บโคตรหล่อเลยฉีดน้ำหอมปุ๊บแม่งเดินสะดุดไปโดนขี้ขี้โคลนเต็มเลยเรื่องอะไรอ่ะไปเอาแดนแอชเวิร์ธไปกระชากเข้ามาจากสัญญาถูกไหม ไปต่อกับเทนฮาก ลงทุนให้อีกสองร้อยล้านปอนด์เห็นไหมสักพักแยกทางแดนแอชเวิร์ธแล้วปลดเทนฮากแล้วไปเอาอาโมริมเล่นอีกระบบหนึ่งมามันใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่ตั้งแต่ต้นแล้วผมเนี่ยทักมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่าผมขี้เกียจจะพูดเยอะพอพูดเยอะก็หาว่าอคติ
อคติเออ
ด่าแต่ทีมตัวเองเอามันใช่ไหมล่ะถ้าคุณเป็นคนที่วิสัยทัศน์ไกลแล้วก็ชัดเจนเคลียร์ขาดนะปัญหานี้จะไม่เกิดไปเอาแดนแอชเวิร์ธเนี่ยคุณต้องไปสืบไปคุยหลังไมค์ก่อนเฮ้ยถ้ากูเอามึงมาเนี่ยกูจะเปลี่ยนโค้ชจะเอาใครถ้ามันบอกว่ากูเอาผมเอาเซาเกตผมเอานี่นี่ลูกพี่นู่นถ้ามึงไม่ชอบมึงต้องบอกแต่แรกงั้นกูไม่เอามึงแล้วถูกไหมจะมาบอกว่าพอเอาเลือกมันมาปุ๊บรอมันตั้งกี่เดือนพอมันมาปุ๊บคุยกันเลือกโค้ชไม่ตรงกันแล้วก็แยกทางกันตลกไหมล่ะตลกดิคุณสัมภาษณ์มันคุณไม่รู้ feel มันเหรอใช่ไหมนี่ไงผมถึงบอกไงว่ามันไม่เกี่ยวหรอกมึงจะเป็นแฟนพันธุ์แท้พันธุ์อะไรของคุณเนี่ยบ้านมึงจะเป็นสีแดงทาแมนยูทั้งบ้านทั้งหลังแต่มึงทำฟุตบอลโครงสร้างฟุตบอลไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยอืม
อืม
เนี่ยผมถึงบอกไงว่าลองตามดูต่อไปเวลาเราคุยเรื่องพวกนี้นะ ลึกๆลงไปเนี่ยมันฟังดูแล้วแม่งแย่แต่สุดท้ายคุณดูเวลาผ่านไปแล้วแม่งแย่จริงไหมแม่งแย่จริงถ้ามันดีจริงมันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ
ผมเสริมนิดนึงนะครับไอ้เรื่อง pre-season เนี่ยจริงๆคลิปที่แล้วพี่เม้งอธิบายดีมากนะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ย pre-season เขาเอาตัวสำรองสลับตัวจริงลงอะไรเงี้ย แต่มันมีสัมภาษณ์อาร์เน่สล็อตนะครับใน ช่องสกายนะครับเขาถามเรื่องกาเวนแบกว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงแบบเชื่อใจกาเวนแบกแล้วปรับวิธีการเล่นแล้วมันออกมา work สล็อตบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้กองกลางไม่ได้ซูบีเมนดี้ใช่ไหม
อืม
เขาก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเขาก็เลยรีบโทรหากาเวนแบกเลยให้กลับมารายงานตัวเร็วกว่ากำหนดหน่อยสักสามวันเพราะว่ามันมีทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินั้นเป็นยูโรใช่ไหมครับ ปรากฏอ่ะกาเวนแบกอาจจะกลับมาไม่ได้ตามที่สล็อตต้องการแต่กลับมาช้าช้ากว่าที่สล็อตขอวันหนึ่งก็คือกลับมาเร็วกว่าที่กำหนดนั่นแหละ แล้วก็ลองซ้อมตำแหน่งใหม่แล้วก็ลองส่งลงเล่นเลยในช่วง pre-season เกมหนึ่งจำไม่ได้เจอทีมอะไรกาเวนแบกเล่นตำแหน่งใหม่เลยแล้วสล็อตบอกว่าเห็นเกมนั้นน่ะเกมเดียวรู้เลยว่ากาเวนแบกเล่นได้หลังจากนั้นเขาเปลี่ยนวิธีการซ้อมกาเวนแบกให้ซ้อมแบบนั้นตลอดเลยระหว่าง pre-season น่ะระหว่างเข้าแคมป์อ่ะเขาก็บอกสำคัญมากคือ pre-season ที่กาเวนแบกกลับมาเร็วกว่ากำหนดนั่นแหละเพราะถ้า ไม่ได้กลับมาเร็วกว่ากำหนดอ่ะเขาก็จะไม่ได้สามารถส่งลงทดลองเกมนั้นได้แล้วก็จะจะไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็จะไม่ได้ปรับวิธีการซ้อมเลยให้ให้เล่นตำแหน่งใหม่เลยนะวันนี้ก็คือความสำคัญของ pre-season จากปากของโค้ชที่ทำทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะพอเวลาพี่เม้งพูดหรือเราพูดอ่ะ อาจจะมีบางคนเอ้ยมึงก็อยู่หน้าจออะไรเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้จากสล็อตยืนยันเองเลยนะครับทีนี้ถามพี่เม้งหน่อยครับไหนๆก็ติดเครื่องแล้วโปรแกรมห้านัดแรกของแมนยูออปต้าให้ว่ายากที่สุดในบรรดาทุกทีมในพรีเมียร์ลีกพี่เม้งมองไงบ้างครับ
อันนี้อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าแปดนัดแรกเนี่ยคุณเจอครบเลยนะ อาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลสี่จากแปดเนี่ยมันหนักแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามึงมาเริ่ม pre-season ตอนฤดูกาลเปิดไม่อยากจะคิด คือตอนนี้เราเราวิเคราะห์ทีละเกมแล้วก็คาดคะเนมันก็ลำบากเพราะว่าบอกตรงว่า สภาพทีมแมนยูมันยังไม่มันยังไม่ได้เลยยังไม่นิ่งเลยถ้าเราวิเคราะห์ตอนนี้นะ เอาตัวที่มีอยู่เนี่ยผมมองยังไงมันก็ไม่แตกต่างจากซีซั่นที่แล้วถ้าคุณได้แค่เอมบูโม ซึ่งยังไม่ได้คุณนับไม่ได้ด้วยซ้ำคุณนับคุณย่าได้ตัวเดียวถ้าคุณมีคุณย่าตัวเดียวบวกกับไอ้ตัวเก่าของคุณเนี่ยแล้วเรามานั่งวิเคราะห์สิบนัดแรกเนี่ยโอกาสที่จะชนะเนี่ยผมบอกเลยว่า จะถึงสามนัดไหมจากสิบนัดแรกเนี่ยจะชนะสามนัดไหมจากสภาพนี้นะจากสภาพนี้ผมถึงบอกไงว่าตอนนี้นะเฉพาะทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกนะมันมีแค่เชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลเท่านั้นที่พร้อมแล้วตัวผู้เล่นเนี่ยเขาลงตัวแล้วยกเว้นว่าเขาอยากได้ใครเติมอีกอาร์เซนอลยังต้องการศูนย์หน้าอาจจะต้องการตำแหน่งอื่นอีกริมเส้นหรืออะไรแต่ว่าเชลซีเนี่ย เขาเติมเรื่อยๆเขาไม่ได้มีปัญหานะเขาลงตัวแล้วแต่เขาเติมลิเวอร์พูลนี่แน่นอนเขาลงตัวแล้วแล้วเขาเติมเวียสเข้ามาเติมเคอร์เคสเข้ามาเขาหาตัวแทนเทรนต์ได้แล้ว เขาเอาฟิมปงเข้ามาทีเนี้ยอยู่ที่เขาจะเติมศูนย์หน้าเป็นใคร ถ้าเป็นอีซักก็ชักกันทั้งกระดานชักกันทั้งตารางนั่นแหละอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพร้อมแล้วแมนซิตี้เขาก็ซื้อซื้อมาพร้อมแล้วยกเว้นว่าเขาอยากเติมตรงนี้ก่อนเปิดซีซั่นเฮ้ยตัวนี้แม่งเจ๋งว่ะเติมอีกตัวเขาก็ได้อย่างเนี้ยวิเคราะห์ได้เลยเพราะว่าเขาลงตัวแล้วแต่อย่างแมนยูเนี่ย ถ้าวิเคราะห์ตอนนี้นะถามว่าคุณจะชนะใครบ้างเอางี้ดีกว่าอืมมันยากไปหมดเลยอ่ะอืม
เปลี่ยนเปลี่ยนจากวิเคราะห์แมนยูเป็นวิเคราะห์แบบความโหดของโปรแกรมดีกว่ามันเหมือนแกล้งกันเลยไหมครับพี่เม้งสิบนัดแรกเนี่ย
อ่าถ้าอย่างเงี้ยได้คือ คือโปรแกรมเนี่ย มันเอาเข้าคอมพิวเตอร์มันก็รันไป อืมเพราะว่ามันจะมีตั้งข้อแม้ไว้เยอะ อย่าลืมว่าอย่างแมนยูแมนซิตี้เนี่ยมันเตะวันเดียวกันไม่ได้แม่งตีกันตายแน่เออทีมลอนดอนเนี่ยท็อตแนมกับอาร์เซนอลเนี่ยแม่งมาเล่นเย้าวันเดียวกันก็ไม่ได้แฟนบอลแม่งฆ่ากันตายแน่
อ่า
อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะตั้งโปรแกรมตั้งอะไรไว้ปุ๊บปั๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันออกมาเนี่ย บางคนบอกโหตั้งโปรแกรมโหดแกล้งหรือเปล่าไม่มันไม่ได้แกล้งหรอกมันก็รันไปตามตามข้อแม้แต่ละทีมแต่ละแต่ละวันไปเออว่าจะยังไง
แต่ถ้าดูสิบนัดเนี่ยมีอยู่สามนัดที่ง่ายหน่อยนะครับก็คือเจอเบอร์ลี่น้องใหม่เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดใช่ไหมไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดซึ่งน่าจะทีมแตกไปแล้วเสียโทมัสแฟรงค์เสียกัปตันอย่างนอร์การ์ดเอ็มบูโมก็ไม่น่าจะอยู่เผลอๆเนี่ยได้เจอทีมเก่าแล้วก็เล่นในบ้านเจอซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ที่เหลือเนี่ยนอกจากไอเจออาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลเนี่ยไปเยือนฟูลแลมก็ไม่ง่ายเออแมนซิตี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ไปเยือนเขาอีกส่วนใหญ่ก็เละมาโดยตลอดมีฤดูกาลที่แล้วอ่ะโอเคหน่อยใช่ไหมยุคอโมริมที่ไอ้นูเนสแจกอ่ะแล้วก็เจอไบรตันเจอฟอเรสต์ก็ไม่ง่าย
อืม อืม ใช่ อืม สิบนั้นเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าแมนยูจะชนะเนี่ยหนึ่งเลยชนะเกมในบ้านเบอร์ลี่
อืม
สองก็คือเกมในบ้านกับซันเดอร์แลนด์
อืม
สามเนี่ยคุณจะบุกไปชนะฟูลแลมหรือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ยังยากเลยโอเคสถิติคุณไปเยือนฟูลแลมล่าสุดก็ชนะ แต่เกมมันไม่ได้ดีไม่ได้อะไรเลยมันก็ไม่ใช่ว่าโอกาสชนะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะมันเป็นเกมเยือนด้วย เนี่ยผมถึงบอกไงว่าสิบเกมแรกเนี่ยคุณจะชนะถึงสามเกมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมที่เหลืออย่างเย่าอาร์เซนอลแล้วก็เยือนแมนซิตี้ เย่าเชลซีแล้วก็เยือนลิเวอร์พูลเนี่ยสี่เกมเนี้ยคุณจะหวังถึงสามคะแนนเกมไหนได้อะมันไม่ได้เลยนะแม้กระทั่งเกมเย่าไบรตันเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะเออ
อืม
คาบ้านมาตั้งเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ้าด้วยสภาพเนี้ยมันรอดยากเพราะโปรแกรมมันหนักจริงแล้วคุณเจอทีมที่เขาพร้อมแล้วทั้งนั้นเลยนะเชลซีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเนี่ย เขาพร้อมเปิดแล้วนะ
เยือนเยือนเบรนท์ฟอร์ดทีมแตกแล้วว่าเปลี่ยนโค้ชตัวผู้เล่นโดนขายหมดนี้พี่เม้งก็มองว่ายากอยู่ครับ
ตอนนี้มันเจอใครก็ยากหมดโดยเฉพาะเกมเยือนเนี่ยมันเจอใครมันก็ยากหมด เราต้องตีตีเป็นแบบนั้นเลยอาจจะเพิ่มไปก็เป็นเยือนเบรนท์ฟอร์ดอาจจะง่ายขึ้นก็ได้เพราะโทมัสแฟรงค์ไม่อยู่นักบอลตัวเก่งย้ายออกไปอะไรก็ว่าไป แต่โดยรวมแล้วมันก็ยังยากอยู่ดี ทุกนัดไม่มีง่ายครับถ้าง่ายเนี่ยมันไม่อยู่อันดับที่สิบห้า แมนยูเตะเนี่ยตอนหลังอย่าไปดูชื่อชั้นคู่แข่งแล้ว ไม่มีผลแล้วคู่แข่งเขาไม่กลัวแล้ว
โอ้เหมือนสวรรค์กลั่นแกล้งจริงนะครับดูอะไรอะไรก็ดูติดขัดแถมโปรแกรมมาโหดด้วย
<laughs>